แล้ววันนี้นะครับผมก็อยู่กับ BMW iX3 นะครับซึ่ง iX3 เนี่ยเป็น BMW รุ่นแรกเลยนะครับที่มีการใช้แพลตฟอร์มแชร์ร่วมกันทั้งหมด 3 รูปแบบเครื่องยนต์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในดีเซลเบนซินนะครับปลั๊กอินไฮบริดนะครับแล้วก็คันนี้นะครับซึ่งเป็นรูปแบบของไฟฟ้า 100% นะครับกับระยะทางที่เคลมได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ย 460 กิโลเมตรนะฮะ กับราคาค่าตัว 3.39 ล้านบาทเนี่ยมันจะคุ้มค่าแค่ไหนมันจะขับเป็นธรรมชาติขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
BMW iX3 นะครับเป็นรถไฟฟ้าที่อยู่ในช่วงราคา 3 ล้านต้นถึง 3 ล้านกลางๆ คู่แข่งที่เป็นรถไฟฟ้า 100% และเป็น SUV ด้วยเนี่ยในช่วงราคานี้ยังไม่ชัดเจนมากนักนะครับในประเทศไทย แต่ถ้าใช้เกณฑ์ที่เป็น SUV หรูเป็นไฟฟ้า 100% ก็คงจะเป็น Volvo XC40 P Electric นะครับ Tesla Model X และ Audi e-tron 55 Quattro นั่นเอง
สำหรับ iX3 ในประเทศไทยนะครับที่ขายจริงเนี่ยจะมีแค่เวอร์ชัน LCI เท่านั้นนะครับและมาในรูปแบบ trim เดียวคือ M Sport นั่นเองนะฮะ จะเห็นได้ว่ากระจังหน้าเนี่ยมีการปิดเกือบหมดเลยจะมีเปิดแค่ตรงส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับสามารถให้อากาศเนี่ยเข้าไประบายความร้อนได้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการลดแรงต้านอากาศนั่นเองนะฮะตรงส่วนนี้นะครับบริเวณรอบๆของกระจังหน้าเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีเงินหรือสีฟ้าถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยก็จะเด่นมาแต่ไกลเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถใช้ไฟฟ้าของ BM นะครับแต่ที่เลือกไม่ได้ก็คือตรงบริเวณใต้โลโก้นะครับจะมีวงสีฟ้าอยู่เนี่ยเป็นการบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็น BMW i Electric นะครับก็คือเป็นการใช้ไฟฟ้านั่นเองในส่วนของไฟหน้านะครับจะได้ไฟหน้า LCI แบบใน X3 และ X4 LCI เลยนะครับก็มีความเรียวมากขึ้นรูปแบบของไฟ Daytime Running Light เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบโค้งไปทางด้านล่างนะครับเหมือนกับในซีรีส์5เลยนะฮะก็เป็นไฟ Adaptive LED นะ LED เต็มระบบนะครับมีการเลี้ยวตามถนนมีการเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับก็อยู่ในโคมนี้เลยนะฮะไม่มีไฟตัดหมอกให้แล้วก็เวลาเปิดไฟเนี่ยจะเป็น sequential เฉพาะตอนเปิดกับตอนปิดดับเครื่องนะครับตอนสตาร์ทเครื่องเนี่ยไฟก็จะไล่ในออกนอกนะครับดับเครื่องก็จะนอกเข้าในนะฮะวงทางด้านนอกเนี่ยครับจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับทางด้านล่างนะครับจะพบกับ Air Breather นะครับหรือว่าช่องดักอากาศเพื่อรีดอากาศไปทางซุ้มล้อด้านหน้านะครับเพื่อลดแรงบริเวณซุ้มล้อตรงนี้นะครับให้อากาศผ่านไปได้เร็วขึ้นในส่วนช่องต่างๆเนี่ยก็จะมีการปิดมากขึ้นเพื่อลดแรงต้านอากาศนะครับด้านหน้าเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องการใช้ระบายความร้อนหรือว่าใช้ในการเผาไหม้นะครับเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับผมทางด้านใต้นะครับก็จะพบกับเรดาร์สำหรับ กะระยะแล้วก็เรดาร์กันชนนะครับทางด้านใต้นะฮะ บริเวณมุมของกระจังทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะพบกับโลโก้ BMW i นะครับ เป็นการบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคันนี้เนี่ยคือรถไฟฟ้าของ BMW นั่นเองนะฮะ โดยรวมทางด้านหน้าเนี่ยนอกจากกระจังหน้าที่ปิดเนี่ยหลาย ๆ อย่างเนี่ยแทบจะมีความคล้ายกับ X3 มาก ๆ เลย คือมองด้านนอกเนี่ยถ้ามองผ่านๆเนี่ยจะมองไม่ค่อยออกเลยว่าอันนี้เป็นรถไฟฟ้าจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับจะเป็นกล้องทางด้านหน้านะครับ ซึ่งไปประกอบกันเนี่ยเป็นกล้อง 360 องศารอบคันนั่นเอง iX3 นะครับแชร์แพลตฟอร์มร่วมกับรถน้ำมันและรถปลั๊กอินไฮบริดนะครับ แต่ทางด้านหน้าเนี่ยก็ยังไม่สามารถเป็นที่เก็บของได้นะครับ ก็ยังเปิดมาก็ยังเป็น ที่โล่งๆอยู่นะครับหรือเปิดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็ ยังเป็นชุดสายไฟชุดอะไรนะไม่สามารถใส่ของได้เลยนะครับ จุดเด่นทางด้านข้างเลยนะครับ นั่นก็คือล้อขนาด 20 นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นล้อ Aero นะครับ แต่ถึงเป็นล้อ Aero เนี่ยก็ยังเป็นล้อ M Sport นะครับ ซึ่งมีความสปอร์ตมากกว่าตัวก่อน LCI ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ยังเป็นลาย two-tone diamond cut อยู่นะฮะ ยางที่ให้มานะครับก็เป็นยางสปอร์ตเลยนะครับ เป็น Yokohama Advan Sport V107 นะครับ ก็ให้มาจากโรงงาน อันนี้ไม่ใช่ยางนุ่มเงียบนั่งสบายแต่อย่างใดนะครับ เป็นยางสปอร์ตนะฮะ ถัดมาเลยคือซุ้มล้อบริเวณด้านในนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยโดยปกติถ้าเป็นตัว X3 ปกตินะครับ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ เอาไว้สำหรับกันรอยขีดข่วนอะไรนะครับ แต่ใน iX3 เนี่ย ซุ้มล้อบริเวณนี้จะเป็นเนื้อผิวสัมผัสเดียว แล้วก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นการบอกเป็นนัยอย่างหนึ่งว่ารถคันนี้เนี่ยเกิดมาเพื่อวัตถุประสงค์เนี่ยใช้งานทั่วไปไม่ได้ใช้ลุยแต่อย่างใดนะฮะ ทางด้านหลังนะครับก็จะพบกับ Air Breather นะครับ ซึ่งไม่ใช่ช่องเจาะจริงนะครับ อันนี้ตกแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับ ทางด้านล่างนะครับก็จะพบกับสเกิร์ตด้านข้างที่เป็น M Sport ในตัวของ LCI เนี่ย M Sport เนี่ยจะมีความสปอร์ตมากกว่าตัวก่อน LCI นะครับ สเกิร์ตเนี่ยจะมีความคมมีการยื่นออกมาจากตัวรถมากกว่าเดิมนะฮะทำให้ดูมีความสปอร์ตมีความเป็นสามมิติมากขึ้นนะฮะ จะเห็นได้ว่าใน iX3 เองเนี่ย ground clearance เนี่ยเขาจะมีเพียง 19เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเตี้ยกว่า X3 ปกติประมาณ2เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นการบอกเป็นนัยอีกนั่นแหละว่ารถคันนี้มันไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาไว้ลุย เอาไว้บุกป่าฝ่าดงที่มันเป็นหลุมบ่อมากขนาดนั้นนะครับผม เส้นสายอื่นๆทางด้านข้างนะครับ ขอบกระจกด้านบนทั้งหมดเนี่ยเป็นสีดำเงา Shadow Line นะครับ ก็ให้ความสปอร์ตมากกว่าในรูปแบบปกตินะครับ ส่วนของ Shadow Line นะครับที่ลากจากทางด้านหน้าเนี่ยไปจบยังไฟท้ายเนี่ยก็ทำให้รถเนี่ยมีมิติที่ดุดันทางด้านข้างอยู่แล้วนะฮะ และการออกแบบของ X3 เนี่ยดั้งเดิมเนี่ยถูกคงไว้ทั้งหมดเลย มีความสปอร์ตมากตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น roofline ที่มีการ slope ลงทางด้านหลังนะครับทำให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น Hofmeister Kink ที่ยังอยู่นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของ BMW เลยที่ยังคงใส่ไว้ใน iX3 เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของทางด้านหลังนะครับ รูปแบบการออกแบบเนี่ยก็เหมือนกับ X3 LCI เลยนะครับ เริ่มจากทางด้านบนนะครับสปอยเลอร์เนี่ยก็มีการออกแบบให้เป็นเว้าเป็น2เหมือน 2 ฝั่งนะครับ ก็เหมือนมีสปอยเลอร์2ข้างเหมือนเป็นหูนะครับ แต่ก็ทำให้มีความรู้สึกที่สปอร์ตมากขึ้นนะครับ มีการ slope ลงต่อจากแนวหลังคาที่ slope ลงมานะฮะ และจุดเด่นสำคัญเลยนะครับของด้านท้ายเนี่ยคือไฟท้าย LCI รูปแบบใหม่นะครับซึ่งเป็นการออกแบบที่มีการเล่นมิติ 3 มิติมากขึ้นนะครับมีการใช้เหลี่ยมคมนะครับซึ่งตอนเปิดตัวเนี่ยผมก็ชอบมากๆเลยพอเห็นตัวจริงก็ยิ่งชอบเข้าใหญ่เพราะว่ามันดูมีมิติมากกว่าในรูปอีกนะฮะไฟเป็นเนี่ยเป็นไฟ Full LED เต็มระบบเลยไม่มีหลอดไส้เลยนะครับรูปแบบเนี่ยก็คล้ายๆกับในซีรีส์5นะครับที่สำคัญเลยคือเป็นไฟรมดำจากโรงงานนะครับมีความสปอร์ตมากๆเลยนะฮะเข้ากับ trim M Sport อย่างลงตัว และเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นของไฟเลี้ยวนะครับซึ่งไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นการใช้ไฟ ที่เป็นแนวยาวซึ่งดูมีความเข้ากันกับ line-up อื่นๆของ BMW รุ่นใหม่ๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไฟ sequential นะฮะแต่ว่าการออกแบบที่ดู sleek และดูสวยงามมากๆเลยนะครับพออยู่ในไฟท้ายของ iX3 เนี่ยก็ดูสวยงามลงตัวดีฮะ และ component หนึ่งที่เล็กน้อย ไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่ทำให้ท้ายเนี่ยดู ดุดันดูลงตัวมากขึ้นเนี่ยคือตรงชิ้นนี้นะฮะเหมือนก็เป็นช่องดักอากาศนะแต่ไม่ใช่ช่องจริงนะครับแต่รวมๆแล้วเนี่ยมีความดุมากขึ้นนะครับ และนอกจากชิ้นนี้นะครับที่ทำให้รถเนี่ยดูดุขึ้นแล้วนะครับกันชนทางด้านล่างเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นเหมือนกับยื่นออกมานะครับทำให้มันดูมีมิติที่เป็น3มิติมีการยื่นเหลี่ยมคมออกมานอกรถมากขึ้นนะครับทำให้ดูมีความดุมากขึ้นถัดลงมาจากบริเวณกันชนนะครับ จะเห็นกับ diffuser และส่วนของปลายท่อไอเสียซึ่งไม่มีท่อไอเสียนะฮะจะเป็น เว้าแบบนี้นะครับการทำอย่างนี้นะครับทำให้สามารถใช้กันชนเหมือนกับใน X3 ได้เลยนะครับ และชิ้นสีเทาตรงนี้นะฮะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือเป็นสีเทานะครับขึ้นอยู่กับว่าลุคก็จะได้ลุคแบบไหนนะฮะ อย่างเดียวที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถแยกได้นะครับระหว่างเป็น X3 ปกติหรือว่าเป็น iX3 นั่นคือโลโก้ iX3 นั่นเองนะฮะซึ่งอยู่ทางด้านท้ายและโลโก้ i ทางด้านหน้านะครับซึ่งเป็นการบอกแค่นี้เองว่านี่คือรถไฟฟ้าของ BMW นะครับเพราะว่าช่องชาร์จไฟเนี่ยก็ใช้ช่องพอร์ตเดียวกันกับช่องสำหรับเติมน้ำมันโดยปกติเลยนะครับเรียกได้ว่า มันมีความซ่อนความเป็นไฟฟ้าเนี่ยในรูปร่างของรถน้ำมันเนี่ยได้อย่างลงตัวทีเดียวนะฮะ
เพื่อความสะดวกสบายเราสามารถใช้ My BMW Application เพื่อใช้ในการตรวจดูระยะทางที่วิ่งได้ หาจุดชาร์จ สามารถเปิดแอร์ในรถก่อนที่เราจะขึ้นไปขับได้ และยังสามารถใช้เป็นกุญแจรถได้เหมือนกับใน BMW รุ่นอื่นๆด้วยนะครับ
ก็สำหรับภายในของ BMW iX3 นะครับเรียกได้ว่าเหมือนกับใน X3 LCI ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ถ้าไม่นับวงสีฟ้าๆตรงพวงมาลัยนี้นะฮะภายใน Live Cockpit Professional นะครับอยู่ตรงหน้าผมก็เป็นจอขนาด 12.3 นิ้วนะฮะแสดงผลข้อมูลทุกอย่างมีโหมด 3 โหมดที่แสดงผลนะครับ Comfort Eco แล้วก็ Sport นะฮะ ออปชันภายในของ iX3 เนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มสุดเลยแล้วกันของในโมเดลนี้นะฮะในโมเดลโฉมของ X3 เนี่ย Head Up Display นะครับก็มีมาให้แบบเต็มรูปแบบนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย M Sport นะครับอวบอ้วนหนัง Nappa นุ่มนะครับจับแน่นกระชับมือบริเวณด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นได้กับแผงควบคุม Active Cruise Control นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะว่ากันตอนขับขี่นะฮะอื่นๆการตกแต่งภายในลำโพง Harman Kardon นะครับก็ให้มาจัดเต็มเต็มรูปแบบนะครับหน้าจอกลางขนาด 12.3 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับแสดงผลได้คมชัดสะใจและ Frame rate เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เหมือน 120 เฮิร์ตซ์เลย การ touch อะไรเนี่ย smooth มาก แต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยของหน้าจอที่ตั้งมาอย่างเงี้ยเนี่ยคือมันต้องยื่นครับ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับที่การใช้งานเนี่ยเวลาใช้งานเราต้องยื่นลงไป แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมี iDrive ให้เราใช้นะฮะ ส่วนประกอบช่องแอร์อื่นๆอะไรเนี่ยเหมือนกับใน BMW รุ่นปัจจุบันเลยนะครับที่การออกแบบคล้ายกัน ถัดลงมาตอนด้านล่างนะครับจะพบกับโลโก้ iX3 นะครับก็ถ้าเป็น X3 ธรรมดาก็จะเขียนว่า X3 นะฮะ iX3 ก็จะเขียน iX3 ตรงนี้นะครับเป็นการบอกว่าเราขับรถรุ่นอะไรอยู่นะฮะ หลังจากเปิดช่องมานะครับจะพบกับช่อง Wireless Charger สำหรับชาร์จมือถือนะครับและช่องเสียบกุญแจ และ USB A ให้นะฮะก็ครบครันในการใช้งานโทรศัพท์มือถือนะฮะถัดลงมาคือที่วางแก้ว 2ตำแหน่งนะครับซึ่งตรงตำแหน่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า มันหยิบโทรศัพท์ยาก ถ้าเกิดเขาวางสลับกันคือเอาแก้วมาเป็นแนวตั้งเนี่ยแล้ววาง wireless charger เป็นแนวตั้งเหมือนกันเนี่ยมันจะดูใช้งานง่ายกว่า อันนี้ก็เป็นข้อเสนอเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่คิดว่าการออกแบบแบบนี้เนี่ยด้านในคอนโซลมันจะติดนะครับ ก็เลยต้องทำเป็นแบบนี้ การตกแต่งในส่วนของคอนโซลตรงด้านตรงกลางนะครับ เป็น piano black นะครับ ซึ่งผมไม่ชอบอีกแล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็นรอยนิ้วมือแล้วก็เป็นรอยได้ง่าย และที่สำคัญเลยที่ทำให้เรารู้ว่าเราขับ iX3 อยู่เนี่ยคือหัวเกียร์ที่หุ้มด้วยสีฟ้านะครับ และปุ่ม Start Stop ที่เป็นสีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือจุดแตกต่างเลยนะครับที่ให้เรารู้ได้ว่าอันนี้เราอยู่ใน iX3 นะครับ ที่เก็บของตรงกลางนะครับ เปิดมาก็ จะพบกับที่เก็บของที่ค่อนข้างลึก และช่องเสียบ USB-C 1ตำแหน่งนะครับ เพียงพอในการชาร์จมือถือนะครับ ไฟแรงอยู่นะครับ ชาร์จไปเดียวเต็มนะฮะ ตรงนี้ใช้วางแขนได้เวลาขับทางไกลนะครับ ก็ค่อนข้างออกแบบมาได้พอดีไม่ต้องเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะฮะ trim อื่นๆภายในนะครับ ทางด้านข้างและตรงกลางทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ Lambicon Dark นะครับ อันนี้เป็น trim รูปแบบเดิมที่เหมือนมีเหมือนในตัว X4 ตัวก่อน LCI นะครับ ก็เป็นรูปแบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะ มี Ambient Light ฝังมาให้นะครับ Memory Seat นะครับฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ2ตำแหน่งนะฮะฝั่งคนขับเนี่ยจะได้เบาะเต็มรูปแบบเลยปรับได้8ทิศทางนะครับ มี lumbar support ให้ และมีตัวโอบรัดนะครับ และ มีส่วนของที่รองน่องนะครับทำให้เบาะคนขับเนี่ยเป็นออปชั่นจัดเต็มที่สุดนะฮะ ส่วนเบาะคนนั่งเนี่ยจะได้แค่ปรับได้8ทิศทางนะครับผม และที่ลืมไม่ได้เลยก็คือทางด้านบนนะครับ เป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ ทั้งบานเลยมีออปชั่นเดียวเท่านั้นนะฮะ เปิดแล้วทำให้space ภายในรถเนี่ยดูมีความกว้าง มีความโอ่โถง ความนั่งสบายมากขึ้นนะฮะ วัสดุทางด้านบนนะครับก็เป็นวัสดุบุนุ่มนะครับ หรือทาง BMW เนี่ยเรียกว่า Sensatec นะครับ ก็เป็นวัสดุเหมือนหนังสังเคราะห์นะฮะที่ ทำให้ touching การสัมผัสเนี่ยมันดูมีความหรูหราพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันดีกว่าครับว่าเบาะนั่งหลังเนี่ยจะเป็นยังไงกับรถ SUV ไซส์นี้นะครับ ทางด้านหลังนะครับ ถึงแม้จะเป็น Compact SUV แต่ว่า iX3 เนี่ยก็ให้พื้นที่ที่นั่งเนี่ยสบายไม่ต่างกับตัวของ X3 ปกติเลยนะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่เนี่ยถึงแม้อยู่ใต้ท้องก็จริง แต่ว่าตำแหน่งการวางขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องชันเข่าเหมือนกับใน รถไฟฟ้าที่เป็นรถยนต์รถเก๋งนะฮะการนั่งเนี่ย ทำได้สบายนะครับเทียบกับคู่แข่งแล้วถือว่าสบายสบายมากกว่าแล้วกันนะฮะกระจกทางด้านหลังเนี่ยใหญ่และนั่งนานๆเนี่ย ไม่รู้สึกอึดอัดเลยเพราะว่าบานใหญ่มากสูงมากนะครับนั่งสบายมาก อันนี้ความสูงที่ผมนั่งทางด้านหน้านะครับนี่ด้านหลังนะครับเหลือประมาณ1ฝ่ามือนะฮะให้เห็นเลยนะฮะ headroom ก็เหลือๆ1ฝ่ามือแบบบวกลบนะครับคือยังมีพื้นที่เหลืออีกนะฮะบวกกับมี panoramic glass roof ขนาดใหญ่ทำให้การนั่งเนี่ยการโดยสารทางไกลเนี่ยทำได้สบายมากเลย เบาะเนี่ยโอบรับกระชับไม่ถึงกับแบนราบนะครับจนนั่งไม่สบายนะครับมีการรับบริเวณไหล่นะฮะทำให้การนั่งเนี่ยสบายวางแขนสบายนะครับรู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดเลยนะฮะตำแหน่งการนั่งก็ดีความชันก็โอเคแล้วก็ไอ้ตรงปุ่มปรับเบาะความชันเนี่ยสามารถปรับได้นะครับแต่จริงๆก็คือเป็นการปรับเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่สัมภาระทางด้านหลังเพิ่มขึ้นนะฮะแต่เราจะนั่งชันมากขึ้นนั่นเองนะครับระบบปรับอากาศครับทางด้านหลังเนี่ยก็ให้เป็นแอร์3โซนนะครับก็สามารถปรับอุณหภูมิทางด้านหลังได้อีกโซนหนึ่งนะครับปรับทิศทางได้เช่นเดียวกันกับทางด้านหน้าเลยนะครับแต่ยกเว้นจะปรับความแรงไม่ได้มีแค่เปิดกับปิดนะฮะ ที่วางแขนนะครับพับลงมาเนี่ย มีคานรับเหมือนเดิมแข็งแรงนะครับตามสไตล์เปิดมาเป็นที่วางแก้วนะครับและเปิดอีกชั้นหนึ่งก็เป็นที่ใส่ของนะครับใช้งานได้ปกตินะฮะ มีการตัดโครเมียมเล็กๆนะครับทำให้ดูมีความหรูหรามากขึ้นตรงนี้ในตัวอื่นเนี่ยที่ผมเห็นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะฮะแต่ตรงนี้เป็นโครเมียมนะฮะก็ดูหรูหราดี นั่งทางไกลผมว่าสบายครับตรงนี้ iX3 เนี่ยไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยนะสามารถนั่งเดินทางโดยสารได้เนี่ย 2-3 ชั่วโมงนะนั่งได้สบายแล้วก็ส่วนใต้แอร์ลงมานะครับจะมี USB-C ให้2ตำแหน่งนะครับสำหรับการชาร์จแบตการชาร์จมือถืออะไรเนี่ยก็สามารถทำได้สะดวกสบายนะฮะสิ่งที่น่าสังเกตคือโครงสร้างเนี่ยถึงแม้จะเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับแต่ก็ยังมีส่วนที่ต้องแชร์กับ X3 ด้วยนั้นก็คือตรงนี้นะฮะบริเวณอุโมงค์ของเพลาเนี่ยตรงนี้ก็ยังมีอยู่สำหรับใส่ component อื่นๆที่เกี่ยวกับแบตนะครับอยู่ทางตรงนี้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้ไม่ได้สูงมากนะครับทำให้การนั่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ลำบากมากนะครับ สำหรับที่เก็บของทางตอนหลังนะครับก็จะมีให้เป็นช่องเก็บของด้านหลังนะครับช่องหนึ่งแล้วก็ช่องเก็บขวดทางด้านหน้าอีกช่องหนึ่งนะครับค่อนข้างลึกนะฮะแต่การหยิบเนี่ยต้องแบบเอี้ยวตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าติดตรงที่จับนะฮะด้านหลังเนี่ยก็มีตะข่ายสำหรับใส่ของที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับและตรงนี้นะฮะเป็นสิ่งที่เอาไว้สำหรับติด accessory เสริมของ BMW ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไม้แขวนเสื้อหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถติดตรงนี้เพิ่มไปได้นะฮะ การปิดฝาท้ายของ iX3 นะครับทำได้ 3 รูปแบบนะครับ กดปุ่มในรถ เตะเปิดแล้วก็จากรีโมทนะครับเท่าที่เห็นอยู่นี้อันนี้ผมอยู่ในท้ายรถนะครับ SUV เนี่ยยังไงก็ต้องพูดถึงเรื่องการเก็บสัมภาระอยู่แล้วนะฮะความจุสัมภาระถ้าเปิดโดยที่ยังไม่พับเนี่ยอยู่ที่510 ลิตรนะฮะแต่ถ้าเกิดพับเนี่ยจะเก็บได้ประมาณ 1,560 ลิตรนะครับด้านนี้จริงๆแล้วจะมีแผ่นสำหรับปิดสำหรับป้องกันขโมยนะครับแต่ว่าสามารถเก็บไว้ได้ใต้นี้นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถพับได้แบบ 40 20 40 นะครับโดยการพับเนี่ยทำได้จากการกดปุ่มทางด้านในนะครับจะไม่มีปุ่มทางด้านนอกให้กดนะครับทางด้านล่างนะครับก็สามารถพับได้ครึ่งหนึ่งมีช่องเก็บของส่วนใหญ่ก็คือจะเก็บพวกสายชาร์จนะฮะแล้วก็เก็บตัวแผ่นปิดกันขโมยนี่เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ
ความพิเศษของระบบไฟฟ้าของ BMW iX3 นะครับมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันครับนั่นก็คือ ข้อแรก BMW ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ brush motor นะครับซึ่งเป็นมอเตอร์ที่เรารู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ข้อดีของการใช้มอเตอร์แบบ brush เนี่ยเพื่อลดการใช้แร่หายากหรือว่า rare earth เนี่ยในการสร้างแม่เหล็กพลังสูง แบบในมอเตอร์ของรถ EV ส่วนมากนะครับซึ่งเป็นแบบ brushless นะครับ ถึงแม้มอเตอร์ชนิดนี้จะให้กำลังน้อยกว่าแบบ brushless นะครับแต่พละกำลังและการตอบสนองที่ BMW ทำได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้าขั้นดีเยี่ยมเลยก็ว่าได้นะครับ ข้อ 2 นะครับ เทคโนโลยีแบตเตอรี่ eDrive Gen 5 ของ BMW เนี่ยก็ถูกใช้ใน BMW iX3 เช่นเดียวกับใน BMW i4 และใน BMW i7 ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับตัวสิ่งที่ได้เนี่ยเราจะได้แบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กลง เตี้ยลง มีน้ำหนักเบา ประจุไฟฟ้าได้มากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัว และยังสามารถจัดวางเป็นโมดูลขยับขยายได้ตามรูปแบบและรูปร่างของรถ
ก็วันนี้เราก็มาขับใน BMW iX3 กันแล้วนะฮะ iX3 เนี่ยมาพร้อมกับผมพูดสเปคก่อนแล้วกันนะครับ สเปคคร่าวๆ คือแรงม้าอยู่ที่ 286 แรงม้านะครับ แรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับ ไม่มีการหล่อรอบนะครับ รอบมาทันทีนะครับ กดปุ๊บมาเลยเหมือนเปิดปุ่มสวิตช์นะฮะทำ0ถึง100 ได้ในเวลา 6.8 วินาทีนะครับ ตามที่โรงงานเคลมนะฮะ ก็ top speed เนี่ยถูก fix ไว้อยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ พูดถึงรถไฟฟ้านะครับจะไม่พูดถึงแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ แบตเตอรี่คันนี้เนี่ยเป็นลิเธียมไอออนนะครับ ก็ความจุเนี่ย 80 กิโลวัตต์อาวนะฮะ สามารถวิ่งได้ไกล 460 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน WLTP นะฮะ พอทดสอบจริงเนี่ย อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยผมทำได้ดีสุดเนี่ยอยู่ที่ 5.5 กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์อาวนะครับ ซึ่งพอคำนวณมาแล้วเนี่ยจะตกอยู่ที่ 440 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้ง การใช้งานจริงๆเนี่ยก็จะตกมาเหลือประมาณ 4.8 ถึง 5 กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์อาวนะครับพอคำนวณมาแล้วเนี่ยจะได้ประมาณ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเคลมที่มีความใกล้เคียงความจริงมากที่สุดนะครับ เพราะว่าผมวิ่งด้วยลักษณะการใช้งานปกติเลย คือวิ่ง 90ถึง110นะฮะมีรถติดในเมืองบ้างนะครับ แล้วก็เปิดแอร์ปกติไม่ได้รู้สึกว่าร้อนเกินไปนะครับ มาตรฐานที่เคลมเนี่ยถือว่า BMW เนี่ยเคลมได้ใกล้เคียงมากๆเลยนะครับกับการใช้งานจริง คันนี้เนี่ยน้ำหนักแป้นเบรกนะครับเป็นธรรมชาติเหมือนรถปกติเลยนะครับไม่ต้องมีการเบรกแบบ 2 ขยัก ไม่ต้องมีเบรกเบรกจริงเบรกคาลิปเปอร์ให้รู้สึกสับสนนะครับการเบรกก็คือแป้นเบรกน้ำหนักดีเหยียบก็คือเหยียบเบรกปกติเลยนะฮะอย่างหนึ่งที่น่าสังเกตเลยก็คือคันนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 2.26 ตันนะครับซึ่งหนักกว่า X3 ตัวปกติเนี่ยประมาณ 400 กิโลกรัมนะฮะทำให้ระยะเบรกคันนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่ชินเนี่ยมาเร็วๆนะครับการเบรกเนี่ยจะต้อง กดลึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำหนักรถที่ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะฮะ กับอีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่ขับรถปกติมาแล้วมาขับรถไฟฟ้านะครับ อย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยลืมตัวเนี่ยคือเรื่องของความเร็วฮะ รถไฟฟ้าเนี่ยมันเงียบมันไม่มีเสียง เวลาเราขับเร็วๆเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเร็วถึงเท่าไหร่แล้ว คันนี้เนี่ยก็เลยใส่ sound มาให้นะครับ sound เนี่ยเป็น sound ที่ produce โดย Hans Zimmer นะครับ ซึ่งเป็น sound engineer ของในหนังหลายเรื่องเลยนะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยอย่างหนึ่งมันทำให้มันเกิดความไพเราะเหมือนรถจริงและสองก็คือมันทำให้เรารู้ว่าเราขับเร็วถึงเท่าไหร่แล้วเราเร่งอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การเบรกเนี่ยก็จะมีเสียงเครื่องยนต์หน่วงให้ด้วยนะครับ ซึ่งมันทำได้ดูเป็นธรรมชาติมาก นะฮะ ถัดมาคือระบบของ recuperation นะครับหรือระบบฟื้นคืนแบตนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบหนึ่งที่มีอยู่ในรถไฟฟ้า 100%เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีระบบนี้อยู่แล้ว เพื่อในการช่วยฟื้นฟูเวลาเราเบรกหรือเวลาชะลอรถนะฮะ คันนี้ เลือกได้ทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ แบบแรกเลยก็คือ Adaptive ก็คือจะมีเรดาร์กะระยะข้างหน้าให้ ถ้าเราใกล้รถข้างหน้ามากเนี่ยก็จะฟื้นแบตเร็ว ถ้าเกิดเราไม่มีรถข้างหน้าเนี่ยมีความเร็วสูงเนี่ยรถก็จะไหลไปได้ไกลมากขึ้นนะฮะ ต้องอาศัยความเคยชิน แต่โหมดที่รู้สึกว่าใกล้เคียงกับการใช้ชีวิตประจำวันมากที่สุดเนี่ยคือโหมดปานกลางนะฮะ อันนี้ก็คือเวลาเราถอนคันเร่งเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยมันไหลไปได้ระยะประมาณเหมือนรถน้ำมันปกติเลยนะครับ ไม่มีการ engine brake รุนแรงได้นะฮะ หรือถ้าใครอยากได้เป็นความรู้สึกแบบ full เป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบเลยเนี่ยก็คือเราสามารถปรับเกียร์เนี่ยไปที่ตัว B นะครับทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นโหมดของ One Pedal ได้นะฮะก็อันนี้เวลาถอนคันเร่งรถก็จะหน่วงเยอะเป็นพิเศษนะฮะคือ BMW เนี่ยครับเป็นแบรนด์ที่ทำรถยนต์อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แบรนด์รถแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มาทำรถยนต์นะฮะปรัชญาการออกแบบการสร้างรถคันหนึ่งเนี่ยเขาจะ เน้นสร้างตัวรถที่เป็นรถสำหรับขับแบบที่เราคุ้นเคยกันมากกว่าการที่จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งอะฮะไอ้เรื่องของ connection ระหว่างคนกับรถเนี่ยถามว่ามันเสียไปไหมมันเสียไปบ้างเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียไปซะทั้งหมดนะครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ ยังมีความเหมือนกับการขับรถธรรมดาอยู่นะฮะพูดถึงช่วงล่างก่อน ช่วงล่างคันนี้นะครับเป็นช่วงล่าง Adaptive ก็เป็นช่วงล่างที่แข็งอ่อนได้แต่ยังเป็น coil spring แบบปกติอยู่นะฮะถ้าโหมด Comfort โหมด Eco เนี่ยช่วงล่างก็คือจะนั่งสบายนุ่มนะฮะถ้าเกิดเป็นสปอร์ตเนี่ยก็จะมีความแข็งขึ้นมานิดนึงนะฮะการโคลงเนี่ยจะน้อยกว่านะฮะแล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยของโหมดสปอร์ตเนี่ยก็จะเยอะขึ้นพอสมควรนะครับ ก็แต่ว่าไม่ได้แบบว่าคมกริบขนาดว่าเหมือนรถซิ่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ยังมี ความเป็นไฟฟ้าอยู่นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่คันนี้เนี่ยที่ให้ออปชันเนี่ยมาเป็นออปชันสูงสุดเลยของ Cruise Control ของ BMW เนี่ยก็คือ Active Cruise Control นะครับ ไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะครับ เป็น Active เลยก็คือรถเนี่ยจะประคองให้อยู่ในเลนนะครับ เหมือนเป็น Autonomous Level 2ครึ่งถึง 3 นะครับ เวลาขับเนี่ยเราสามารถปล่อยพวงมาลัยได้ แต่ว่าก็ต้องคุมพวงมาลัยอยู่นะครับ ก็ทำให้สะดวกสบายในการเดินทางไกลนะครับ มีเรดาร์กะระยะให้จนถึงจุดนิ่งเลยนะฮะ แล้วก็ออกตัวไปต่อได้เลยนะฮะ ถัดมาเลยที่หลายๆคนที่ใช้รถไฟฟ้าประสบปัญหาเลยก็คือรถไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย performance ค่อนข้างสูง อัตราเร่งเร็ว แรงบิดเยอะ น้ำหนักเยอะก็ตามมาด้วยนะฮะทำให้เวลาการเข้าโค้งเนี่ย มันสามารถเกิดการ overspeed และเกิด understeer ได้ การแก้อาการเนี่ยค่อนข้างยากทำได้แค่ลดความเร็วนะฮะ เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งไม่ค่อยมีเยอะในตลาดบ้านเราสักเท่าไหร่นะ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะฮะก็ character เนี่ยคือเหมือน BM เลยเวลากดคันเร่งแรงๆเนี่ยหน้ายกนะครับ ท้ายกดนะฮะ body roll อะไรเนี่ยคือมีเหมือนกันแต่ว่าน้อยนะครับ เก็บอาการอยู่ ผมขับมาหลายวันเนี่ยยังเปลี่ยนเลนกระชากบ่อยมาก แต่ก็รถก็ไม่ได้เสียอาการอะไรเลยนะฮะให้เป็นรถ SUV นะครับ คันนี้ก็มี 3 โหมดนะครับ อย่างที่ได้บอกไปเป็นสปอร์ตนะครับ อันนี้ก็จะมีเสียงมี sound ที่ปรับ ตามโหมดได้นะฮะ แล้วก็ comfort เนี่ยเสียงก็จะเบาลงมาหน่อย ส่วน eco เนี่ยก็คือเสียงจะเบาสุดนะครับ ก็คือเปลี่ยนตามโหมดต่างๆเลย สปอร์ตคันเร่งก็คือจะออกมาเร็วกดปุ๊บมาทันที โดยที่จะไม่มีการหน่วงนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเป็น eco เนี่ยจะมีการหน่วงคันเร่งนิดนึงทำให้เราสามารถเลี้ยงคันเร่งเบาๆอะไรเงี้ยทำให้มันเกิดความประหยัดมากขึ้นนะฮะ ก็อย่างหนึ่งที่ รถไฟฟ้าทุกคันให้ได้นะครับนั่นก็คือการอัตราเร่งที่ขึ้นแบบต่อเนื่องนะครับ หรือ linear มากๆเลย คันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะไปตันที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะซึ่งการ test แล้วเนี่ย test ได้ประมาณ 185 นะครับ เกินขึ้นมานิดนึงนะฮะ กดจนคันเร่งทะลุก็ได้แค่นั้นนะฮะ แต่ว่าอัตราเร่งตั้งแต่ 0 จนถึงเลข 180 เนี่ยมันขึ้นด้วย อัตราต่อเนื่องนะครับ โดยที่ไม่มีการรอไม่มีการลดอะไรเลยนะครับ ก็ ทำให้ได้ feel ที่ ดึงหลังติดเบาะไปยาวๆเลยนะฮะ สำหรับระบบความปลอดภัยนะครับของ BMW เนี่ยก็ iX3 เนี่ยให้มาเรียกได้ว่าเป็น option น่าจะเต็มสุดแหละของ BM ที่เคยให้มานะฮะไม่ว่าจะเป็น front collision warning นะเรดาร์กันชนหน้าเรดาร์กันชนด้านข้างนะครับ มี lane departure warning นะครับหรือว่าเป็น เวลาเราเผลอเปลี่ยนเลนออกนอกเลนนะครับระบบก็จะช่วยดึงกลับเข้ามาในเลนให้ได้นะฮะ lane change warning นะครับหรือว่าระบบเหมือน blind spot นะครับเป็นการเตือนว่ามีรถทางด้านข้างส่วนระบบการถอยจอดระบบความปลอดภัยในเรื่องของการจอดเนี่ยก็มีมาให้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น cross traffic alert นะครับมีเรดาร์การเตือนการที่มีคนเดินตัดผ่านด้านหลังรถอะไรอย่างนี้นะครับ parking assist นะครับก็มีให้เป็นตัวท็อปเช่นเดียวกันนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว BMW iX3 นะครับนับว่านี่เป็นยุคแรกของการเริ่มเข้าสู่เครื่องยนต์ไฟฟ้า 100% เต็มรูปแบบของ BMW นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะชอบ iX3 คันนี้ไหม แนะนำว่าให้ลองไปขับดูก่อนนะครับ เพราะว่า BMW เนี่ยทำรถแล้วเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็คิดว่ายังมีจิตวิญญาณของความเป็นรถค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับใครที่ชอบคลิปของ Carbustion นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะฮะก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ MadLab นะครับสำหรับสถานที่ในการรีวิว iX3 ในครั้งนี้นะฮะก็มีอะไรก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะครับอยากให้รีวิวรถอะไรก็บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ